สวัสดีครับ พบกับบ่าวตั้มนะครับ ทางช่องอีสานบ้านนอกนะครับ คือผมมีปัญหานะครับผมประสบปัญหาเรื่องแอร์นะครับ อ่าประสบปัญหาเรื่องแอร์ แอร์รถออก ไม่เยอะมีกลิ่นนะครับ มีกลิ่นรถโตโยต้าเอ้ยรถ Honda City นะครับ รุ่น สองพันยี่สิบเอ็ด หรือ น้อยกว่านั้นนะครับ หรือน้อยกว่านั้น ผมก็จำไม่ได้แล้วครับพศนะครับ รูปหน้าตาแบบนี้นะครับ หน้าตาแบบนี้ ทรงแบบนี้เหมือนถ้าใครเหมือนนะครับ ประสบปัญหาเหมือนผม วันนี้ผมจะพาแก้นะครับ แก้แบบง่ายๆก่อนนะครับ เบื้องต้น นะครับ วิธีล้างนะครับ พอดีผมจะล้างนะจะล้างนะครับ ผมยัง สั่งซื้อของมาเปลี่ยนอยู่แต่ยังของยังมาไม่ถึงนะครับ วันนี้ผมจะพาล้างนะครับ ไปดูกันครับ อ่า ขั้นตอนแรกนะครับ เปิด ลิ้นชักนะครับ ลงมา ของที่อยู่ข้างในนะครับ เก็บออกให้หมดนะครับ เก็บออกให้หมดเลย เก็บออกให้หมดนะครับ เสร็จปุ๊บเราก็ ใช้มือครับ ทั้งสองข้างนะครับ กด กดเข้าหากัน กดเข้าหาแล้วก็ วางลงครับ เสร็จปุ๊บมาดูข้างล่างครับ ดูข้างล่าง อ่านั่งลงครับ นั่งลง อ่า นั่งลง เปิดแฟลชหน่อยปิ๊บนึง โอเค อ่าดูด้านล่างครับ ก้มลงอีกครับ ก้มลงอีกครับ ด้านล่างนี้จะมีช่องนี้ครับ ช่องเนี้ย ช่องเนี้ย นะครับ อ่า โอเค กันนึง ให้เราเอามือนะครับ เอามือสองข้างนะครับ กดเดือยนะครับ กดเดือย อ่า กด กดเดือยนั่นจะไม่เจอ อ่า กดเดือยเข้าหากันนะครับ กดเดือยเข้าหาแล้วก็ดึงออกมา อ่า มันเดือยครับ จะเป็นเดือยทั้งสองข้างนะ แล้วเรากดเข้ามาแล้วก็ดึงออกมานะครับ ดูสภาพนะครับ ดูสภาพ ปัญหาของผม ยกสูงครับ ยกสูง อ่า ดูครับ เนี่ย ปัญหาของผมคือขี้หนูครับ นี่ครับ ที่มาสร้างปัญหาก็คือขี้หนูครับ ไปจอดที่บ้านสวนไม่นาน นะครับ ผมไปจอดที่บ้านสวนไม่นาน แล้วทีนี้หนูสงสัยหนูมันขึ้นไปครับ ไปอยู่ข้างใน ไปขี้ใส่ ขี้ใส่ในห้อง ในท่อ ท่ออากาศนี่นะครับ เสร็จปุ๊บ พอเราเปิดแอร์ blower ข้างตัวนี้ครับ blower ตัวนี้นะ ดู blower ครับ blower ตัวนี้จะดูดอากาศที่อยู่ข้างบนนะครับ ดูดลงมาข้างล่าง เพื่อจ่ายอากาศ เข้าไปที่ห้อง ห้องเย็นนะครับ ห้องเย็นนะครับ เสร็จปุ๊บ ห้องเย็นจะปล่อยแอร์นะปล่อยพัดลม ปล่อยลมครับ ออกรูนี้นะครับ ถ้าเกิดว่ามี ฝุ่นนะครับ มีฝุ่นมีเศษขี้หนูขี้หนูอะไรเนี่ยครับมาเกาะติดตรงนี้มันจะดูดอากาศดูดกลิ่นเข้าไปให้ให้เราสูดดมนะครับ เนี่ยเราจะเกิดเป็นภูมิภูมิภูมิแพ้นะครับ อ่า โอเคครับเดี๋ยวผมวันนี้ผมจะล้างนะครับ ดูสภาพเลยครับวันนี้ผมจะล้างนะครับ ผมยังไม่เปลี่ยนนะครับรอของอยู่นะครับวันนี้จะล้างให้ดูก่อนนะครับแบบประหยัดประหยัดนะครับโอเคครับเดี๋ยวไปล้างครับ เดี๋ยวได้จับ เดี๋ยวไปล้างนะครับเดี๋ยวไปล้างกัน อ่ะ นะครับมาล้างกันนะครับเอาถอดนี่ครับ ดันนะครับดันข้างบนเอาเอากองเนี่ยออกมานะครับดันขึ้นไป ดันขึ้นไป เสร็จปุ๊บเราก็ยกออกมานะครับ อ่า เอา ดูลูกศรไว้ก่อนนะครับดูลูกศรไว้ก่อน ดูลูกศรนะครับ เนี่ย เป็นลูกศรนะ ลูกศรนะครับ เหมือนตัวนี้นะครับลูกศร เหมือนกันครับตัวนี้ ตัวนี้ก็มีลูกศรเหมือนกัน อันนี้เอาลงล่างนะครับนี่ลงล่างเหมือนกันจำไว้นะครับเวลาใส่เราจะใส่ผิดอย่าใส่ผิดนะครับโอเคครับเอาวางไว้ก่อน นะครับ เปิดน้ำฉีดเลยนะครับ นี่ด้านบนนะครับ เราต้องฉีดด้านล่างนะครับ ฉีดด้านล่างครับ ฉีดแรงๆครับ ฉีดนะครับดู ฉีดด้านล่างด้านหน้าด้วยนะครับ โอเคครับย้ายสถานสถาน สถานที่ล้างนะครับ ย้ายสถานที่ล้างนะครับ มาเป็น ใช้สายยางฉีดเอานะครับพอดี มันตันนะครับเศษขยะมันเยอะ ตรงนั้นนะครับ เอามาฉีดเลยครับ อืม ฉีดเอาฝุ่นออกก่อนครับพวกเศษขยะอะไรอยู่ด้านในค่อยเขี่ยเอานะครับ เอาไม้อ่อนๆเขี่ยเอานะครับ เอามาฉีดเราเลยครับ โอเคครับนานนะครับนานนิดนึงนะครับเพราะว่ามัน เปื้อนมากนะครับเดี๋ยวผมรอดูตอน จะเสร็จแล้วนะครับโอเคครับ ล้างเสร็จแล้วนะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ล้างเสร็จแล้วนะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ อ่า แล้วก็เอา ใช้เครื่องดูดฝุ่นนะครับ มาดูดนะครับดูดตามร่องนะครับดูดตามร่องนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ ดูดเศษขยะนะครับ พวกฝุ่น ที่อยู่ในร่องเอาใช้แบบนี้นะครับ ช่องแบบนี้ดูดเอา ที่เราที่เราล้างไม่ออกนะครับ แหย่เข้าไปเลยครับกลัวมันขาด อ่ะดูนะครับดูช่องนี้มันมีเส้นอยู่นะครับ มันจะเป็นดำๆอยู่นะครับ อ่าผมจะนะ ดูด นี่ครับ อ่ะดูนะครับดู ไม่มีแล้วครับ จะขาวเลย อ่ะครับ ล้างดูดเสร็จเรียบร้อยนะดูดฝุ่นข้างในครับเรียบร้อยนะครับ ชมดูได้นะอ่าดูครับดูครับนี่ จะประมาณนี้นะครับ ไม่เต็มร้อยนะครับ นะครับ ไม่เต็มร้อยแต่ก็ได้เปอร์เซ็นต์มาอยู่นะครับ อ่าจะประมาณห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ความ นี่หน่อยนะครับ อ่า ต่างก่อนก็เมื่อก่อนนะครับอันนี้โดนหนูกัดหนูกินนะครับ อ่าแต่มันก็ใช้ได้นะครับ แก้นะครับ ช่วยได้อยู่ โอเคครับเดี๋ยว เอาไปใส่นะครับ อ่าเอาไปใส่เอาไปใส่ โอเคครับแล้วก็ไอตัวนี้นะครับตัวรางนะครับ ตัวรางที่ใส่นี่ครับใส่กล่องนะครับมันจะเปื้อนนะครับเปื้อนฝุ่นครับ อ่า จะเปื้อนฝุ่นนะครับให้เราเอาเศษเศษผ้าครับ เอาผ้านะครับชุบน้ำมาเช็ดนะครับ โอ้ถ่ายคนเดียว เช็ดกรอบๆนะครับ ให้พอใช้ได้อยู่นะครับ ให้มันดีๆหน่อยนะครับ อู้ลำบากทำคนเดียวถ่าย ถ่ายให้ดูนะครับ ลำบากมาก นะครับ เมื่อกี้แฟน มาถ่ายให้นะครับ ก็ เด็กพระดาบท ทำได้ทุกอย่างนะครับ ซ่อมมอไซค์ก็ซ่อมได้ครับ เรียนฟรี กินฟรีอยู่ฟรีครับโฆษณาให้หน่อยครับโรงเรียนพระดาบทนะครับ ใครอยากส่งลูกส่งหลานไปเรียนก็ส่งไปได้นะครับ <coughs> รับตั้งแต่ รับตั้งแต่จบป หก ครับจบม หก นะครับจบม หก แล้วก็ส่งไปเลยครับแล้วก็ไอ้คนที่ จบป หนึ่งป สองป สาม นะครับ ที่มีอายุ เยอะแล้วนะครับอยากเรียนก็ไปเรียนได้นะครับ วุฒิสูงสุดก็อยู่ที่ม หก นะครับ อายุ สูงสุด ตั้งแต่สิบแปดนะครับ สิบแปดนะครับเรียนหนึ่งปีสิบแปดจบสิบเก้าทำงานได้นะครับ สูงสุดก็ สามสิบห้าปีนะครับ รับสอนนะครับ ทุกช่างนะครับทุกช่างนะครับโฆษณาโรงเรียนหน่อยครับทุกช่างครับ ที่สอนนะครับโอเคครับพอได้ละ โอ้ลำบาก อ่าเสร็จปุ๊บ อันนี้ด้านหน้านะครับด้านหน้า ด้านหน้ามันลูกศรจะมีเขียนบอกหันลงนะครับลูกศรลง แล้วก็มาดูลูกศรนะครับหันลูกศรนะครับ หาลูกศรให้เจอนะครับลูกศรอยู่ไหน โอเคเจอลูกศรแล้วครับอยู่ด้านนี้นะครับ หันลง แล้วก็ลงนะครับ ลงไป มันจงลงไปโอเคครับนะใส่ได้ละ นะครับแล้วใส่ในช่อง ในช่องนี้นะครับ แอดเข้าไปเลยครับ แอดเข้าไปเลยแล้วก็กดนะครับง่ายๆครับแท็บเรียบร้อยโอเคครับ เสร็จแล้วก็เอาตัวนี้ขึ้นมานะครับ ตอนดูดมันแห้งแล้วครับ ตอนดูดมันแห้งนะครับแล้วก็กดเหมือนกันนะครับกดเหมือนเมื่อกี้ดันเข้าไป กดกันก็ได้ ดันนะโอเคครับ จิ๊บ เรียบร้อย นะครับลืมเอาของใส่ครับด้วย ของใส่ไปเลยครับ เสร็จแล้ว โอเคครับ เสร็จแล้วนะครับ เปลี่ยนเอ้ยล้างกรองแอร์รถนะครับ โอเคครับถ้า มีปัญหาเรื่อง รถ ปิกอัพนะครับโตโยต้าวีโก้นะครับ อ่าคันนั้นนะครับ คันนั้นผมเปลี่ยนไปครับตอนเดียวนะครับผมล้างไปแล้ว เย็นดีมากเลยนะครับ เย็นดีมาก นะครับเย็นดีมากนะครับ ถ้าใครอยาก อยากอยากรู้ครับวิธีการทำนะครับเข้าไปดูได้นะครับทางช่องนะครับ โอเคครับฝากกดติดตามแล้วก็ให้ดีนะครับกดแชร์นะครับ นะครับโอเคครับ สวัสดีครับ